วิทยากรทุกคนนะคะ วันนี้หนูรู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ ที่หนูได้เดินป่า และหนูก็ได้ความรู้จากการเดินป่าเยอะมากเลยค่ะ วันนี้หนูรู้สึกดีมากๆค่ะ ที่หนูไม่ได้อยู่ในห้องเรียนค่ะ
เดินมาไกลเท่าไรไม่รู้มันเป็นเรื่องเมื่อวานแค่วันนี้ที่เรามีเรื่องราวดีๆยังไม่หายใจมันบอกให้ทำอย่างนี้ก็คงแล้วแต่ใจไม่ว่าจะร้ายดีจะทำต่อไป ได้ค้นได้หาและได้เข้าใจ แค่ทำให้สุดก็สุขใจ ต่อให้พรุ่งนี้จะยากแค่ไหน ทำมันด้วยใจก็พอ เริ่มต้นทำด้วยคำว่ารักมันจะทำได้จริงไม่ต้องฝืนใจตัวเองเมื่อใจเราเองที่นำไปเราจะสร้างเรื่องที่เราเขียนให้เป็นไปดังใจไม่ว่าจะร้ายดีจะทำต่อไป ได้ค้นได้หาและได้เข้าใจ แค่ทำให้สุดก็สุขใจ ต่อให้พรุ่งนี้จะยากแค่ไหน ใจเราจะชี้ทางไป ยังมีรอยยิ้มนำพา ใจเราจะชี้ทางไป ไม่ว่าจะยากแค่ไหน ทำมันด้วยใจก็พอ
ก็อย่างตำบลขุนซ่องค่ะ ปกติเราจะใช้รั้วไฟฟ้าในการกั้นช้างค่ะ อย่างวันนี้ได้มาเรียนรู้ก็ได้รู้ว่าเราสามารถใช้รั้วจากธรรมชาติได้จากต้นไผ่หนามค่ะ และยังเก็บเกี่ยวผลผลิตได้จากหน่อของมัน และลำต้นของมันก็ยังนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ แล้วก็ไม่เกิดผลเสียกับช้างป่าด้วยค่ะ
ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการทำโป่งเทียม เพื่อเป็นอาหารสำรองให้แก่ช้าง เป็นแร่ธาตุให้กับช้าง ช้างจะได้ไม่ออกไปหาอาหารในแหล่งชุมชน
เคยชินตอนนี้กูเฝ้ารอวันที่กูจะโบยบินแม้ว่าหยดน้ำตาและหยาดเหงื่อกูจะโรยรินกูจะทำให้เรื่องเล่นๆให้มันกลายเป็นความจริง ได้ค้นได้หาและได้เข้าใจ แค่ทำให้สุดก็สุขใจ ต่อให้พรุ่งนี้ใจยากแค่ไหน ใจเราจะชี้ทางไป
มันจะผลักดันกูจะพุ่งจนสุดใจไอ้พวกที่มองดูไม่คงคิดว่ามันสุดไปก่อนที่ชีวิตกูจะเดินไปถึงจุดตายจะไม่ละทิ้งความฝันให้เสียดายกูจะวาดลวดลายให้มึงเห็นจนเคยชินตอนนี้กูเฝ้ารอวันที่กูจะโบยบินแม้ว่าหยดน้ำตาและหยาดเหงื่อกูจะรอยรินกูจะทำให้เรื่องเล่นๆให้มันกลายเป็นความจริง
ก็ขอขอบคุณนะคะ ทางทีมงานวิทยากรนะคะ ที่วันนี้นะคะได้มามอบความรู้นะคะ ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดขุนซ่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องช้างป่านะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนนะคะ จะนำกิจกรรมดีๆ อย่างนี้นะคะ ไปต่อยอดให้กับนักเรียนที่โรงเรียนได้มีความรู้เกี่ยวกับช้างป่าเพิ่มขึ้นค่ะ
รู้สึกดีมากเลยครับที่ได้พานักเรียนออกมาหาประสบการณ์นอกห้องเรียนนะครับแล้วก็ นักเรียนที่ได้ออกมาวันนี้ครับก็ได้ความรู้ไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ เด็กๆก็รู้สึกสนุกสนานไปกับมันเนาะแล้วก็ไม่ต้องอยู่แต่ในห้องเรียนนะครับ ได้ออกมาเดินออกมาสำรวจธรรมชาตินะครับ ก็ขอบคุณทีมนักวิจัยน้อยคชานุรักษ์มากครับ ก็ ครับผมขอบคุณมากครับผม